บทที่ ห้าสิบหก ก่อนเข้าสู่สำนักงานบนชั้นสองรันจัดระเบียบเสื้อผ้าของเธออย่างระมัดระวังและกลั่นกรองการแสดงออกของเธอเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ถูกพบโดยโมริโคโกโร่จากนั้นเธอก็ขึ้นไปบนชั้นสาม พ่อคะหนูกลับมาแล้วอัญประกาศคู่จุดจุดจุดลูกกลับมาแล้วโมริโคโกโร่กำลังเมาและถือกระป๋องเบียร์อยู่หลังจากจิบเครื่องดื่มแล้วเขาก็ดูทีวีต่อวันนี้เดทอกันยังไงบ้างไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อยกเท้าขึ้นในขณะที่พูดรันก็ทำความสะอาดโต๊ะยุ่งๆของโมริโคโกโร่ตามปกติ อืมโมริโคโกโร่เหลือบมองรันและพูดว่าฉันคิดว่าเธอมีความสุขมากวันนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมรันหยุดชั่วคราวเธอไม่สามารถซ่อนความสุขภายในของเธอได้เธอถามว่าพ่อรู้ได้อย่างไรหลังจากไม่กี่คำโมริโคโกโร่ก็ยิ้มอ่าและพูดว่าถ้าลูกไม่มีความสุขพ่อดื่มเบียร์ไปเยอะและทำให้โต๊ะรกมากรันจะต้องโกรธแน่นอนรันยิ้มและพูดว่านั่นสินะหลังจากจัดระเบียบโต๊ะเสร็จรันกล่าวว่าหนูไปอาบน้ำและขึ้นไปนอนก่อนเออโมริโคโกโร่จัดการกับคำสองสามคำอย่างลวกๆหลังจากดูหลังของรันเขาก็แตะคางและพึมพำเด็กคนนี้ความสุขในวันนี้เธอไม่ได้บอกให้ฉันดื่มน้อยลงจากนั้นเขาก็มองดูนาฬิกาและพึมพำฉันกลับมาเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วในเวลานี้ก็เจ้าเด็กนั่นจะไม่ทำอะไรกับรันใช่ไหมพูดถึงเรื่องนี้โมริโคโกโร่ก็สะอึกสะอื้นก็ลืมมันไปเถอะปล่อยให้พวกเขาไปจัดการเรื่องวัยรุ่นกันโมริโคโกโร่ไม่ได้วางแผนที่จะมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ของรันแม้ว่าเขาจะอารมณ์เสียกับคุโดชินอิจิมากแต่เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรกับชินอิจิเลยตราบใดที่รันได้คู่กันเขาก็ไม่มีข้อกำหนดอื่นใด วันรุ่งขึ้นตอนเที่ยงในห้องเรียนของโรงเรียนหลังจากเรียนคาบภาคเช้าเสร็จหลินยี่ปิดหนังสือเรียนและหลับตาลงเขาจำเนื้อหาในหนังสือเรียนที่เขียนไว้เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วได้อย่างชัดเจนราวกับว่าภาพเหล่านั้นถูกสมองของเขาหยุดนิ่งและพิมพ์ออกมาเป็นภาพที่ประทับอยู่ในความทรงจำผลของความจำสัมบูรณ์ไม่ครอบคลุมจริงๆหลินยี่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเต็มไปด้วยอารมณ์เขากินขนมปังหน่วยความจำสามชิ้นและเข้าสู่ความทรงจำสามสิบนาทีทุกอย่างสามารถจดจำได้อย่างรวดเร็วหลินยี่ขนมปังแห่งความทรงจำได้มาเร็วมากแต่เขาก็ใช้แบบไร้ประโยชน์ตลอดเวลาเพราะเขากำลังแยกแยะเนื้อหาภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หลังจากทำสื่อภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเขากินขนมปังหน่วยความจำและป้อนเนื้อหาภาษาอังกฤษที่สำคัญในหัวของเขาในครั้งเดียวซึ่งช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพในการจำ อย่างไรก็ตามเนื้อหาที่ต้องจดจำคือเนื้อหาที่ต้องจดจำและในแง่ของภาษาก็ยังจำเป็นต้องใช้บ่อยๆ เช่นเดียวกับที่หลินยี่กำลังแยกแยะเนื้อหาภาษาอังกฤษในหัวของเขา รันและโซโนโกะมาที่หลินยี่และนั่งลงด้านข้างโดยธรรมชาติ นี่มื้อเที่ยงอย่าบอกนะว่าไม่อร่อยทั้งสองหยิบกล่องอาหารกลางวันออกมาวางตรงหน้าหลินยี่ การเคลื่อนไหวนั้นประณีตมากราวกับว่าพวกเธอถูกซ้อมซึ่งทำให้ทั้งสองคนสะดุ้งและชำเลืองมองกันและกันโดยไม่รู้ตัว แล้วทั้งสองก็หัวเราะอย่างมีสำนึกผิดอ่ารันเธอเตรียมข้าวกล่องให้หลินยี่ด้วยเหรออืมฉันไม่ได้คาดหวังว่าโซโนโกะจะทำแบบเดียวกันกับฉันใช่ไหมเรามีความเข้าใจตรงกันจริงๆเอออัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่หลินยี่เหลือบมองทั้งคู่และยอมรับอาหารกลางวันอย่างเงียบๆความเข้าใจตรงอยู่ที่ไหนทั้งหมดที่เธอเสนอให้ทำเบนโตะแสนรักให้ฉันไม่ใช่เหรอ เมื่อคืนหลังจากที่หลินยี่กลับไปหลินยี่และรันก็เริ่มส่งข้อความและพูดคุยกันอีกครั้งเพื่อแสดงพลังของแฟนสาวรันเสนอให้ทำเบนโตะคนรักให้หลินยี่ โซโนโกะไม่เห็นหลินยี่ทั้งวันแน่นอนว่าเธอคิดไม่ถึงถ้าเธอไม่เห็นเธอทำได้แค่แสดงความคิดผ่านข้อความเท่านั้น ไม่เธอยังใช้ความคิดริเริ่มที่จะนำความคิดที่จะตัวหลินยี่ไปรับประทานอาหารกลางวันในวันพรุ่งนี้ แน่นอนว่าหลินยี่จะไม่ปฏิเสธเขาเข้าใจอย่างชัดเจนในหัวของเขาว่าเขากำลังโจมตีสาวสวยสองคนพร้อมๆกันและเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดไม่มีทางที่จะซ่อนเรื่องแบบนี้ได้ หากเขาใช้วิธีหลีกเลี่ยงเพื่อจัดการกับพวกเธอพยายามซ่อนทั้งสองอย่างพร้อมกันและเชื่อมโยงกับพวกเธอพร้อมกันไม่ช้าก็เร็วสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น การปิดกั้นสามารถแก้ไขภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกชั่วคราวและไม่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาในระยะยาว ดังนั้นเขาต้องเรียนรู้การจัดการน้ำของดิวและจัดการกับมันอย่างรุนแรง แน่นอนความเบาบางไม่ได้หมายความว่าเขาจะสะกิดทุกอย่างทันทีที่ขึ้นมานั่นจะพัดพาเขาไปจากน้ำท่วมโดยตรงเท่านั้น ค่อยเป็นค่อยไป ทีละน้อยให้พวกเธอตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ บทที่ ห้าสิบเจ็ด ฉันจะเริ่มกินเดี๋ยวนี้ พูดกับข้าวก่อนเริ่มทำอาหารพร้อมรับประทาน หลินยี่เปิดกล่องอาหารกลางวันและสนุกกับมันอย่างสวยงาม เบนโตะของรันใช้เส้นทางของครอบครัว และเบนโตะของโซโนโกะใช้เส้นทางที่หรูหรา เมื่อนำทั้งสองอย่างมารวมกันหมายความว่ามีความหรูหราบางอย่างในธรรมดา และมีอาหารกลางวันมากมายแต่ตั้งใจน้อยกว่าในความหรูหรา ควบคู่ไปกับอารมณ์กลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จความอร่อยของเบนโตะทั้งสองเพิ่มเป็นสองเท่า เมื่อเห็นหลินยี่รับประทานอาหารอย่างมีความสุขทั้งรันและโซโนโกะก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ อย่างไรก็ตามรอยยิ้มนั้นได้ล่วงลับไปแล้วและในไม่ช้าพวกเธอก็ถูกควบคุมและซ่อนไว้ ตามสัญชาตญาณรันเหลือบมองที่เบนโตะของโซโนโกะในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดที่อยู่กับสวนมานานกว่าสิบปี รันก็เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเบนโตะนั้น ปริมาณเนื้อสัตว์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณผักลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปริมาณอาหารลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนนี้เหมือนกับเบนโตะประเภทก่อนหน้าของหลินยี่ทุกประการเขาชอบเนื้อและไม่ชอบผัก นี่คือเบนโตะที่เตรียมมาเป็นพิเศษสำหรับหลินยี่ เล็กน้อย มีบางอย่างผิดปกติ เป็นไปได้ไหมว่าโซโนโกะชอบหลินยี่ด้วย เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้รันก็รู้สึกว่าหัวของเธอโตขึ้นโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ขณะที่รันรู้สึกหดหู่โซโนโกะเหลือบมองอาหารกลางวันที่รันเตรียมไว้สำหรับหลินยี่ การบริโภคเนื้อสัตว์ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผักเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความอยากอาหารไม่เปลี่ยนแปลง หลินยี่เป็นคนกินเนื้อในกล่องอาหารกลางวันของรันเนื้อลดลงและผักก็เพิ่มขึ้น นี่เป็นเบนโตะที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่เธอเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับหลินยี่โดยคำนึงถึงโภชนาการที่สมดุลหรือไม่ ลายไก่ทำจากข้าวดอกจัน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 และแครอทละเอียดกว่าแต่ก่อนมาก ไก่ที่อยู่ข้างๆพวกมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ซึ่งบังเอิญเป็นปริมาณที่หลินยี่สามารถกินได้ในคำเดียว โซโนโกะคิดอย่างกังวลใจ ไม่ควรเหรอ รันก็กระตุ้นจิตใจของหลินยี่เกี่ยวกับผู้ชายและผู้หญิงด้วยใช่ไหม รันและโซโนโกะไม่ได้สบตาแต่เพียงเพราะความเข้าใจโดยปริยายระหว่างพวกเธอ พวกเธอจึงตระหนักได้อย่างชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเธอทั้งสองหยิบเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารขึ้นมาอย่างเงียบๆแล้วเริ่มรับประทานอาหาร รันเอาข้าวปั้นกระต่ายน่ารักเข้าปากเคี้ยวแล้วคิดว่า เดิมทีวางแผนที่จะบอกโซโนโกะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับหลินยี่แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าโซโนโกะจะมอบกล่องอาหารกลางวันให้หลินยี่ด้วย ฉันเพิ่งคุยกับโซโนโกะเกี่ยวกับชินอิจิเมื่อวันเสาร์และบอกว่าหลังจากรอสวนสนุกฉันจะตัดสินใจว่าจะทิ้งเขาหรือไม่ แต่ถ้าโซโนโกะรู้ฉันยอมแพ้ชินิจิที่เท้าหน้าและฉันจะอยู่กับเขาที่เท้าหลัง โซโนโกะเธอคิดว่าฉันน่ารำคาญบ้า ดูเหมือนว่าการโต้ตอบกับหลินยี่จะไม่สามารถบอกโซโนโกะได้ในขณะนี้ ฉันจะพูดถึงมันในภายหลัง เมื่อคิดถึงเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้น ใบหน้าของรันก็แสดงท่าทางเศร้าเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อบอกเรื่องนี้กับเธอโดยไม่กระทบต่อความรู้สึกของโซโนโกะ เธอไม่อยากทำร้ายเพื่อนสาวคนนี้ เธอจึงเลือกที่จะปิดบังไว้ชั่วคราว โซโนโกะเอาเนื้อวากิวที่ดีที่สุดเข้าปากแล้วเคี้ยวช้าๆแม้ว่าน้ำเกรวี่แสนอร่อยจะออกมา แต่เธอก็ยังรู้สึกว่ามันได้รสชาติเหมือนเคี้ยวขี้ผึ้ง รันทำเบนโตะให้หลินยี่ จำเป็นต้องพูดชินิจิคงทำผิดพลาดในสวนสนุก และผ่านรันไป หลินยี่หล่อมากอ่อนโยนและมีบุคลิกที่ดี ไม่มีทางที่รันจะไม่ชอบเขา รันตัดสินใจยอมแพ้คนใหม่เธอคงอารมณ์ไม่ดีใช่ไหม ถ้าเธอบอกเธอเกี่ยวกับตัวเองและหลินยี่ในเวลานี้ เธอจะรับได้ไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โซโนโกะก็เหลือบมองรันอย่างเงียบๆและพบว่าการแสดงออกของเธอเศร้าเล็กน้อย อ่า รันน่าจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ดังนั้นการแสดงออกจึงเศร้าใช่ไหม คราวนี้มาประกาศ เธอคงเสียใจจนน้ำตาซึมเลยใช่ไหม ลืมมันไปเถอะ เมื่อถึงเวลาก็คุยกับเธออีกครั้ง โซโนโกะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ยังยกเลิกแผนการประกาศอย่างเป็นทางการ บรรยากาศเงียบและแปลกประหลาด แน่นอนว่าความแปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นภายใต้การจัดการอย่างรอบคอบของหลินยี่ เกินห้านาทีแล้วสำหรับมื้ออาหาร ยังไม่พูดอะไรเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่สังเกตเห็นบางอย่าง แม้ว่าหลินยี่จะกินเงียบๆแต่เขาก็รับเอาเงื่อนไขทั้งหมดในสนามมาสู่สายตาของเขา นอกจากนี้พวกเธอสองคนไม่เคยมีความรักและพวกเธอก็เป็นเพื่อนที่ห่วงใยกันมาก ดังนั้นหลินยี่สามารถวิเคราะห์กิจกรรมทางจิตวิทยาของพวกเธอได้คร่าวๆ อยากประกาศอย่างเป็นทางการแต่ไม่อยากให้เพื่อนเสียใจ บรรยากาศเสียใจใกล้จะเพียงพอแล้ว หากทำต่อไปจะทำให้พวกเธอคิดมากขึ้นและจะไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาของสถานการณ์ ดังนั้นหลินยี่จึงทำลายบรรยากาศที่ตึงเครียดในทันที เขาพูดว่ารันแล้วคุโดคุงละทำไมเขาไม่มาเรียนวันนี้ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รันหยุดตะเกียบส่ายหัวแล้วพูดว่าบ่ายเมื่อวานเขาบอกว่าเขามีธุระสำคัญที่ต้องจัดการ เขาขอให้ฉันกลับไปก่อนฉันแยกจากเขา แล้วฉันก็วิ่งเข้าไปหาหลินยี่ รันส่งข้อความถึงโซโนโกะทีละน้อย แต่รันคาดไม่ถึงว่าเขาจะพูดว่าฉันคิดว่าอารมณ์ของรันผิดปกตินิดหน่อย ฉันก็เลยไปกินข้าวกับเธอแล้วก็อะเขาต้องการจะพูดออกไป รันเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจึงกล่าวทันทีว่าแล้วก็ปลอบใจฉัน ส่งฉันกลับบ้าน ดังนั้นโซโนโกะพยักหน้าทันที เนื่องจากการหยุดชะงักของหลินยี่การย้ายของรันเพื่อส่งข้อมูลไปยังโซโนโกะจึงล้มเหลว และยังมีการปกปิดความคิดริเริ่มของเธอเองด้วย สิ่งนี้ทำให้รันหดหู่มากและให้หลินยี่โกรธ แต่รันไม่ได้คาดหวังว่าการกระทำที่ซ่อนเร้นของเธอจะถูกเห็นโดยโซโนโกะ สิ่งนี้ทำให้รันประหม่า บทที่ ห้าสิบแปด อาฉันถูกเห็นที่สวน เธอไม่เห็นอะไรเลยเหรอ รันตีกลองในใจและรีบปกปิดชินอิจิไม่ได้โทรหาฉันเพื่อบอกฉันว่าทำไมเขาถึงทำ ฉันจะไปหาเขาหลังเลิกเรียนเพื่อดู โซโนโกะเธออยากไปด้วยกันไหม โซโนโกะไม่อยากไปเธอพลาดการไปบ้านหลินยี่เพื่อเล่นโซนาต้าแห่งความรัก แต่นี่คงพูดตรงๆไม่ได้หน้าด้าน ดังนั้นโซโนโกะต้องปฏิเสธอย่างมีไหวพริบ เธอถามว่าเธอจะไปเมื่อไหร่ เออ หลังเลิกเรียน สามนาฬิกาสามสิบนาที ฉันต้องทำกิจกรรมชมรมประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที รันตอบกลับหลังจากคิดเกี่ยวกับตารางงานของเธอ ห้าโมงครึ่ง บ่ายนี้ฉันไม่มีกิจกรรมชมรม โซโนโกะบอกว่าเธอทำอะไรไม่ถูก เวลาไม่เหมาะสม ฉันไม่ไป เออ รันพยักหน้าเธอยังรู้ด้วยว่าการขอให้โซโนโกะรอเธอเป็นเวลาสองชั่วโมงนั้นมากเกินไป ปกติแล้วเธอจะไม่บังคับ บรรยากาศแปลกๆถูกเปิดขึ้นโดยหัวข้อของหลินยี่และบรรยากาศก็กลับมาเป็นปกติ โซโนโกะอดไม่ได้ที่จะถามออกมา ยังไงก็เถอะรันคนงี่เง่าคุโดไปหาอะไรอีก รันยกเลิกประกาศอย่างเป็นทางการและเริ่มบ่นเกี่ยวกับคุโด เรื่องมันยาว ต่อไปรันบอกโซโนโกะในรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบนรถไฟเหาะ หลังจากที่โซโนโกะฟังเขาก็ตบโต๊ะอย่างโกรธจัดและกล่าวหาชินอิจิว่าเป็นคนงี่เง่าอย่างไม่มีความสุข หายหัวแล้วเขาเป็นคนเดียวที่ไม่กลัว ถ้าเขาไม่ปลอบเธอเขายังอยากคลี่คลายคดี เขาคิดอะไรอยู่ คนงี่เง่าแบบนี้รันเธอจะเมินเขาตั้งแต่นี้ไปคิดถึงโฮมโฮมทั้งวันเลยโฮมดูดีกับเธอหรือเปล่า ฉันบอกว่ารันอย่าไปเยี่ยมเขาตอนบ่ายคนแบบนี้ไม่คู่ควรแก่การดูแลของเธอ รันโน้มน้าวใจมากดังนั้นเธอจึงเกลี้ยกล่อมความโกรธของโซโนโกะ จากนั้นรันก็เหลือบไปที่หลินยี่อย่างลับๆเพื่อดูว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรต่อข้อเท็จจริงที่ว่าเธอกำลังจะไปเยี่ยมชินอิจิ หลินยี่ไม่ตอบอะไรเพียงแค่กินเงียบๆ จากมุมมองของรันมีปฏิกิริยาหลินยี่อารมณ์เสียมาก ถูกต้องถ้าหลินยี่ไปบ้านของหญิงสาวเพื่อมาเยี่ยมเธอแม้ว่าเธอจะไม่หยุดยั้งแต่เธอก็คงจะไม่มีความสุขในใจอย่างแน่นอน หลังจากที่รันเปรียบเทียบหัวใจของเธอกับหัวใจของเธอแล้ว เธอใช้ประโยชน์จากสิ่งที่โซโนโกะพูดและพูดว่าโอเคโอเคฉันไปไม่ได้แล้ว ฉันจะส่งข้อความไปถามเขาไปกันเถอะ โซโนโกะพยักหน้าอย่างพึงพอใจแล้วเธอก็พูดว่าแต่แล้วอีกครั้ง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณฮิโตมิจะดูบอบบางและจะทำสิ่งเลวร้ายเช่นนี้จริงๆแล้วเธอคิดที่จะตัดหัวใครสักคนด้วยวิธีนี้ แค่รู้สึกแย่เมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใช่แล้ว แต่มีบางอย่างผิดปกติกับคุณอิชิดะ ถ้าเขาสามารถพูดคุยกับคุณฮิโตมิได้ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น รันมักจะคิดเกี่ยวกับปัญหาจากมุมที่บวกเสมอ ใช่แล้วคุณฮิโตมิจะต้องรักคุณอิชิดะอย่างสุดซึ้ง ไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ ถ้าจู่ๆแฟนของฉันก็ทิ้งฉันไปในอนาคตบางทีฉันอาจจะทำแม้ว่าฉันจะเสียใจฉันก็จะทำแบบนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โซโนโกะเหลือบมองหลินยี่ที่กำลังกินอยู่อย่างลึกซึ้ง ไอไอไอหลินยี่รีบจิบน้ำและเขาก็ฝืนยิ้มและพูดว่าฉันขอโทษฉันกินเร็วเกินไปรันพูดต่อด้วยคำพูดของโซโนโกะและพูดว่าคำพูดของโซโนโกะไม่ควรทำสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้ใช่ไหมแม้ว่าเขาจะไม่ทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้แต่มันจะไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนโซโนโกะฮัมเพลงฉันเกลียดผู้ชายที่เล่นกับความรู้สึกของฉันหลังจากหยุดชั่วคราวโซโนโกะถามว่าแล้วคุณละรันถ้าแฟนของเธอทิ้งเธอกระทันหันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนี่ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันรันส่ายหัวฉันช่วยเธอคิดออกแล้วหากมีใครกล้าทิ้งเธอเธอสามารถใช้คาราเต้ของเธอหักขาของเขาได้โซโนโกะทำท่าทางชั่วร้ายสองครั้งในอากาศอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่งั้นก็เตะไปที่เป้าของเขาสิให้เขารู้ชะตากรรมของการทอดทิ้งเธอโซโนโกะพูดอย่างดุเดือดในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันฉันจะจ่ายให้เธอใครทำให้รันเศร้าและร้องไห้ฉันจะไม่ไว้ชีวิตเขาง่ายๆหรอกมือของหลินยี่หยุดกินเขากำลังคิดว่าแผนเดิมของเขาค่อนข้างละหลวมเกินไปและเวลาที่เหลือสำหรับเขาดูเหมือนจะไม่มากเท่าที่เขาคิดไว้ อย่าอย่ารันก็ตกใจกับความคิดที่โหดร้ายของโซโนโกะเรื่องแบบนี้ฉันทำไม่ได้ไม่เป็นไรโซโนโกะพิงไหล่ของรันและพูดด้วยรอยยิ้มถ้าเธอทำไม่ได้ฉันจะทำมันเองนั่นแหล่งฉันไม่มีเวลาให้ตัวเองมากนักเริ่มวันนี้พวกเธอจะได้รับการฝึกฝนบทที่ห้าสิบเก้าไม่นานก็ถึงเวลาเลิกเรียนตอนบ่ายรันยังคงต้องไปทำกิจกรรมที่ชมรมดังนั้นหลังจากทักทายหลินยี่โซโนโกะแล้วเธอจึงไปที่ชมรมคาราเต้กับเพื่อนร่วมชั้นหญิงในชั้นเรียนถัดไป แล้วโซโนโกะและหลินยี่ล่ะจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นเหรอก็ต้องกลับบ้านด้วยกันแล้วก็ลุยงานกันต่อกิจกรรมชมรมแบบไหนกันกิจกรรมของชมรมใดมีความสำคัญมากกว่ากิจกรรมของบุรุษและสตรีไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นแค่การออกเดทมันเป็นช่วงเวลาแห่งความรักที่เร่าร้อนและฟืนก็มอดไม่ในไม่กี่นาที หลังจากทะลวงเขตแดนระหว่างชายหญิงแล้วก็เกิดภาวะไร้ซึ่งเนื้อหนังมาเป็นเวลานาน ฉันไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสเนื้อสัตว์เลยในช่วงสิบหกปีที่ผ่านมาตอนนี้ฉันมีโอกาสฉันต้องรีบกอบโกยก่อนคราวนี้ไม่ใช่ตาของหลินยี่ที่จะริเริ่มแต่เป็นความคิดริเริ่มของโซโนโกะ เมื่อเขาก้าวผ่านระดับของความสัมพันธ์และลิ้มรสความหวานแล้วเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้กระตือรือร้นแค่ไหน ทันทีที่เขาเข้าไปในโถงทางเดินโซโนโกะแทบรอไม่ไหวที่จะกอดหลินยี่และเธอได้จูบลึกๆเป็นเวลาสามหรือสี่นาที จูบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้การต่อสู้จะดุเดือดเพียงใดฉันจะไม่ทำซ้ำทีละคน มองเห็นได้เพียงความยุ่งเหยิงที่หลงเหลืออยู่หลังการต่อสู้ รองเท้าตกลงมาอย่างไม่เป็นทางการบนโถงทางเดินระหว่างทางจากโถงทางเดินไปห้องนอนมีเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิ้ตกางเกงและเวลาอ้วนตลอดทาง ยิ่งดูห้องนอนยิ่งวุ่นวายผ้าห่มหรือบางสิ่งบางอย่างถูกเตะลงกับพื้นถ้าไม่ใช่สำหรับหมอนก็ยังมีประโยชน์คาดกันว่าจะต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับผ้าห่ม หลินยี่ถูกกระตุ้นโดยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเที่ยงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงจะหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อเธอเปลี่ยนเป็นสีดำ ใช้ความคิดได้เหยียบเรือได้ไม่กี่ลำแต่ห้ามทำให้สาวสาวเสียใจเช่นกูไม่รักมึงแล้วและเราตายแล้วจะต้องไม่พูดไม่เช่นนั้นผลจะตามมาเองจะจริงจังมาก การเป็น เอ็น ที อาร์ เป็นเรื่องเล็กน้อยผู้อาวุโสอิโตะได้บอกบทเรียนเรื่องเลือดและน้ำตากับเขาแล้วอย่าปล่อยให้เด็กสาวดำมืดไม่เช่นนั้นคุณจะหัวเสีย โดยเฉพาะนักเรียนมัธยมหญิงโดยเฉพาะนักเรียนหญิงมัธยมปลายที่มีทักษะเพื่อให้การปรับจูนเสร็จเร็วขึ้นเมื่อหลินยี่อยู่ในชั้นเรียนในตอนบ่ายเขาได้ร่างแผนการฝึกซ้อมใหม่ ส่งผลให้หลินยี่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ที่อ่อนโยนก่อนหน้านี้และกลายเป็นความรุนแรงโหดร้ายและแข็งแกร่งเล่นหน้าเขาทำมันโดยตรงด้วยนิ้วของเขาข้ามขั้นตอนการกอดรัดโดยตรง หลังจากการต่อสู้ทางไกลที่เข้มข้นต่อเนื่องโซโนโกะถึงขีดจำกัดของเธอแล้วและเธอก็หมดสติไปพร้อมกับร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด คราวนี้โซโนโกะรอดมาได้สองรอบและในรอบที่สามเธอไม่สามารถต้านทานได้ หลังจากที่โซโนโกะล้มลงหลังจากเกาเฉาหลินยี่หยุดและไม่รีบไปต่อ เขาพับผ้าห่มลงกับพื้นก่อนแล้วใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าจากนั้นจึงหยิบผ้าห่มผืนบางๆออกมาคลุมตัวโซโนโกะ จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและออกไปที่ห้องนั่งเล่นๆไปสักพัก เมื่อเขากลับมาที่ห้องนอนอีกครั้งโซโนโกะก็ตื่นจากอาการเป็นสลบ ทันทีที่เธอลืมตาขึ้นเธอเห็นหลินยี่เปลือยเปล่าเดินเข้าไปในห้องนอนโดยถือจานและปิดประตูอย่างราบรื่น เธอรู้สึกเขินอายเล็กน้อยเมื่อมองดูร่างของอีกฝ่ายเป็นครั้งแรกแต่ค่อยๆชินกับมันเมื่อมองมากเกินไป ประเด็นนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ไปเถิดกินข้าวก่อน หลินยี่นั่งลงข้างเธอและเสนอน้ำชายามบ่ายด้วยรอยยิ้ม โซโนโกะปกปิดจุดของเธอด้วยผ้าห่มโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองแอลวอบอแรกขนมปังปิ้งนมสตรอเบอรี่และกาแฟเย็นนมเป็นขนมที่เธอโปรดปราน และเธอก็มีความสุขมากในทันที เปิดปากของเธอแล้วฉันจะป้อนเธอ ขนมปังปิ้งนมสตรอเบอรี่เจลลี่ได้รับการประมวลผลโดยหลินยี่และเป็นเพียงปริมาณที่สามารถรับประทานได้ในคำเดียว เขาหยิบขนมปังนมสตรอเบอรี่แช่แข็งชิ้นเล็กๆแล้วส่งไปที่ปากของโซโนโกะอาโซโนโกะเปิดปากอย่างร่วมมือและกินขนมปังปิ้งไอศกรีมสตรอเบอรี่ โซโนโกะยิ้มอย่างมีความสุขมันอร่อยมากกินครั้งเดียวก็มีความสุขหลินยี่มีความสุขมากที่ได้เห็นโซโนโกะยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเห็นหลินยี่ป้อนอาหารตัวเองอีกครั้งโซโนโกะก็ถามว่านายไม่กินหรือ ไม่ต้องห่วงฉันเป็นกำลังหลักฉันกินไปนานแล้วหลินยี่ยิ้มและป้อนขนมปังนมเย็นสตรอเบอรี่ชิ้นสุดท้ายให้โซโนโกะจากนั้นจึงยื่นกาแฟเย็นนมให้เธอ โซโนโกะได้จิบความสุข ดูสิมุมปากเธอเต็มไปด้วยกาแฟ หลินยี่หยิบกาแฟจากมือของโซโนโกะอย่างใจเย็นแล้ววางลงเขาเหลือบมองไปที่นาฬิกาปลุก สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที โซโนโกะพยายามเช็ดกาแฟจากมุมปากด้วยมือของเขา แต่หลินยี่หยุดไว้ เขาพูดว่าให้ฉันเช็ดให้เธอ หลังจากการสนทนาหลินยี่จูบเธอและโซโนโกะยิ้มอย่างเปิดเผยยินดีและยินดี หลังจากจูบและกระตุ้นความสนใจในโซโอโกะอีกครั้งหลินยี่ก็จากไปทันที โซโนโกะไหนจะยินดีไฟของผู้หญิงนั้นลุกลามได้ง่าย แต่ก็ไม่ง่ายนักที่จะดับไฟได้ เธอโยนหลินยี่ลงอย่างแข็งขัน เพียงแต่ว่าครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อน หลินยี่เพิ่งเริ่มวาดโซโนโกะออกมา หากคุณเปลี่ยนราชวงศ์ชั้นสูงให้เป็นแถบความคืบหน้า ความคืบหน้าในปัจจุบันคือสองในสามซึ่งเป็นเวลาที่สะดวกสบายที่สุด หลินยี่หยุดจากนั้นก็หยิบเครื่องปรับอากาศขึ้นและลดอุณหภูมิลงทีละหยดจนถึง สิบแปด องศาและเขาไม่สามารถปรับได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงหยุด อะไร มีอะไรเหรอ โซโนโกะมองไปที่หลินยี่ด้วยความขุ่นเคือง มีอะไรน่าสนุกกว่านี้อีก หลังจากที่หลินยี่พูดจบเขาก็พูดต่อ แต่คราวนี้เขาลดความเร็วลงและลดกำลังลง อย่าให้โซโนโกะได้รับความสุขทั้งหมดในคราวเดียวอีกต่อไป บังคับให้เธอต้องร่วมมือเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขทั้งหมด ไม่นานเครื่องปรับอากาศก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและห้องนอนก็เย็นลง เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนปรบมือให้ความรักรู้สึกเย็นชา มันหนาวเกินไป โซโนโกะเตือนหลินยี่ปิดเครื่องปรับอากาศ ไม่หรอกแค่นี้เอง หลังจากที่หลินยี่พูดจบเขาก็กอดโซโนโกะ แล้วเขาก็กระซิบข้างหูของโซโนโกะว่าเร็วเข้า จะไม่หนาวแล้ว หลินยี่จงใจชะลอความเร็วและภายใต้การโจมตีที่เย็นชาโซโนโกะต้องเร่งความเร็ว ในที่สุดหลินยี่ก็หยุดเคลื่อนไหว บทที่ หกสิบ เมื่อเห็นสิ่งนี้อาจมีผู้อ่านจำนวนมากที่ไม่เข้าใจสิ่งที่หลินยี่ได้ทำเพื่อให้ความชื่นชอบของโซโนโกะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ทั้งหมดในคราวเดียว สิ่งที่หลินยี่ทำนั้นเรียบง่าย เขาให้โซโนโกะกินขนมปังนมสตรอเบอรี่เยลลี่ ไม่ได้เน้นที่สตรอเบอรี่หรือนมแช่แข็ง แต่เน้นที่ขนมปังปิ้ง ขนมปังปิ้งนี้มีพื้นฐานที่ดีไม่ใช่ขนมปังปิ้งธรรมดาในตลาด เป็นขนมปังหน่วยความจำที่ช่วยให้ผู้กินเข้าสู่หน่วยความจำที่แน่นอน หลังจากที่โซโนโกะกินขนมปังแห่งความทรงจำ เธอก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความทรงจำ สามสิบ นาที กล่าวอีกนัยหนึ่งโซโนโกะได้เข้ามาในหัวของเขาเป็นเวลา สามสิบ นาทีที่บ้าคลั่งอย่างสมบูรณ์ ฟังก์ชันหน่วยความจำของมนุษย์แตกต่างจากฟังก์ชันการบันทึกของกล้อง อย่าสับสน ฟังก์ชันการบันทึกของกล้องหมายถึงการบันทึกหน้าจอฉากและการบันทึกเสียงเท่านั้น ฟังก์ชันหน่วยความจำของมนุษย์นั้นทรงพลังมาก ไม่เพียงแต่คุณสามารถบันทึกฉากและเสียงได้เท่านั้น แต่ยังบันทึกความรู้สึกทั้งหมดของคุณอย่างซื่อสัตย์ด้วย ทำไมรอยยิ้มบนใบหน้าของคนบางคนจึงค่อยๆหายไปเมื่อนึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายในอดีต ทำไมบางคนถึงยิ้มมุมปากเมื่อนึกถึงความทรงจำที่มีความสุขในอดีต ยกตัวอย่างเฉพาะอุจิวะซาสึเกะในหมู่นารูโตะทำไมเขาถึงเสียสติและความคิดของเขาค่อยๆรุนแรงขึ้นเมื่อเขานึกถึงคืนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นั่นก็เพราะว่าความทรงจำจะบันทึกความรู้สึกอารมณ์ความคิดและอื่นๆของเขาในขณะนั้นอย่างตรงไปตรงมา เมื่อคุณเปิดความทรงจำนี้อีกครั้ง ความรู้สึกเหล่านี้จะปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ มากกว่า วี อาร์ มากกว่า วี อาร์ ภายใต้การควบคุมของความทรงจำที่โหดร้าย เป็นเรื่องปกติที่อุจิวะซาสึเกะจะถึงจุดสุดยอดและการไม่สุดโต่งก็ไม่ปกติ โซโนโกะบันทึกความบ้าคลั่ง สามสิบ นาที โดยเฉพาะในช่วง เก้า นาทีสุดท้าย ภายใน เก้า นาทีนี้หลินยี่ใช้ทั้งทฤษฎีของชีวิตก่อนหน้านี้และการปฏิบัติของชีวิตนี้ ภายใน เก้า นาทีหลินยี่ใช้วิธีโจมตี เก้า วิธีโดยเฉลี่ย หนึ่ง นาทีต่อวิธีโจมตี ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่เธอนึกถึงความทรงจำนี้ในอนาคตเธอจะถูกแช่โดยไม่ได้ตั้งใจ บางทีเธออาจจะนั่งลงและตกไข่ อย่าลืมว่านี่เป็นความทรงจำที่สมบูรณ์ และโซโนโกะก็ไม่สามารถลืมได้แม้ว่าเธอจะอยากจะลืมก็ตาม ด้วยความทรงจำที่สมบูรณ์คุณคิดอย่างไรกับโซโนโกะที่จะสนใจผู้ชายคนอื่น ฉันรู้ฉันจะไม่กินขนมปังหน่วยความจำอีกครึ่งหนึ่ง หลินยี่รู้สึกเสียใจมากเขาเรียนภาษาอังกฤษประเภทใดมันไม่มีประโยชน์ในตอนนี้ ถ้าเขาสามารถทิ้งความทรงจำอีกครึ่งหนึ่งไว้ได้ เขาสามารถแก้ปัญหาของรันในลักษณะเดียวกันได้ น่าเสียดายที่แผนนี้คิดได้หลังอาหารกลางวันเท่านั้นและมันก็สายเกินไป แน่นอนว่าถ้าเขาไม่ถูกบังคับคอเขาไม่รู้ว่าขีดจำกัด ไอ คิว ของเขาอยู่ที่ใด อืม ดูว่าฉันจะเปิดขนมปังหน่วยความจำอีกได้ไหม เมื่อหลินยี่กำลังจะเปิดหีบสมบัติระดับธรรมดาที่เขาเพิ่งได้รับจู่ๆก็มีบางอย่างผุดขึ้นมาในใจเขา ก่อนหน้านั้นต้องเอาโชคหน่อย หลังจากที่หลินยี่สัมผัสหน้าอกของโซโนโกะเขาก็เปิดกล่อง โพสเปิดกล่องสมบัติระดับธรรมดาและได้รับหนึ่งร้อยล้านเยน โอ้เงินเงินเงินหลินยี่พูดอย่างผิดหวัง ปัญหาบางอย่างแก้ไม่ได้ด้วยเงิน ตกลงไหม หลังจากได้รับเงินหนึ่งร้อยล้านเยนหลินยี่มองไปที่โซโนโกะด้วยการแสดงออกที่ค่อนข้างอธิบายไม่ได้ ทำไมฉันถึงรู้สึกเสมอว่าการเปิดหีบสมบัติข้างโซโนโกะจะได้เงินเสมอ เป็นไปได้ไหมว่าเธอเป็นลูกสาวนอกสมรสของเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง หลังจากที่โซโนโกะตื่นขึ้นเธอก็ไม่ได้ไปต่อเพราะไม่สามารถไปต่อได้ หลังพายุผ่านไปด้วยดี หลังจากความบ้าคลั่งทั้งสองก็เริ่มสื่อสารกัน หลังจากที่ร่างกายแข็งแรงขึ้นทั้งสองก็อาบน้ำเป็ดแมนดาริน หลังจากใส่เสื้อผ้าแล้วเขาก็แต่งตัวตัวใหม่ เราออกไปกินข้าวด้วยกัน หลินยี่เลือกร้านอาหารระดับไฮเอนด์ระดับหกดาว ทันทีที่ฉันไปถึงประตูโซโนโกะก็หยุดหลินยี่เธอส่ายหัวแล้วพูดว่าอย่าไปสถานที่แบบนี้ มันแพง หลินยี่กล่าวว่าไม่สำคัญ ไม่สำคัญหรอกว่าค่าอาหารจะแพงแค่ไหนก็ไม่แพงเท่าอารมณ์ของเธอ โซโนโกะชื่นชอบคำบอกรักในท้องถิ่นเหล่านี้ แต่เธอก็ยังส่ายหน้า ลืมมันไปซะ ของในนั้นไม่อร่อยเลย จะดีหรือไม่สำคัญอยู่ที่บริการ หลินยี่ไม่ได้รอให้โซโนโกะพูดอะไรและพาเธอไปที่ร้านอาหารระดับไฮเอนด์ระดับหกดาวแห่งนี้ ทันทีที่คุณไปถึงประตูประตูกระจกจะเปิดโดยอัตโนมัติ โปรดทราบว่านี่ไม่ใช่ประตูอัตโนมัติแต่พนักงานเสิร์ฟโดยเฉพาะจะเปิดประตูให้คุณ บริกรยังหล่ออยู่แต่เขาพูดภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นได้ดี Waiting around คมู ร้านอาหารระดับหกดาวนี้หรูแค่ไหน คุณต้องจ่ายหนึ่งหมื่นเยนสำหรับชาทันทีที่คุณนั่งลง และไม่ใช่ข้างโต๊ะแต่อยู่ตรงหัว สองคนสองหมื่น เมนูเป็นภาษาอังกฤษ โชคดีที่ภาษาอังกฤษง่ายๆเหล่านี้ไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับหลินยี่ได้อีกต่อไปเขาสามารถรู้ความหมายของภาษาอังกฤษเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วแต่เขาอ่านไม่ออก เหตุผลที่หลินยี่ยืนกรานที่จะเลือกร้านอาหารระดับไฮเอนด์นั้นก็เพราะโซโนโกะ แม้ว่าการเลือกร้านอาหารราคาต่ำจะไม่เป็นไร และโซโนโกะไม่ได้คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ แต่ข้อความที่หลินยี่ต้องการสื่อถึงสวนคือเขารวยมาก ในอนาคตคุณจะไม่มีความสุขกับการอยู่บ้าน ถ้าจะหนีก็ออกจากบ้าน ถ้าคุณไม่มีความสุขคุณสามารถมาหาฉันและฉันจะสนับสนุนคุณ